สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมครับก็จะมาสอนทำฟาร์มโกเบอรี่อัตโนมัติผมโดยเป็นฟาร์มที่ แบบใช้ชั่วคราวนะครับผมนี่ผลผลิตมันก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะขั้นแรกก็ให้เราเตรียมในส่วนของโกเบอรี่ครับผมหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยจะ1อันหรือจะ5อันก็ได้เนาะค่อยๆขยายไป แล้วก็ piston ครับผม piston redstone torch ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นำปุ่มมาครับผมอันนึง จากนั้นก็นำกล่องครับผม นำกล่องนำ hopper แล้วก็นำ observer มาผมแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ผมนำบล็อกครับผมประมาณนั้นเลย เอาบล็อกอะไรขนแกะแล้วกัน และสิ่งสำคัญที่สุดครับผมที่สำคัญนะก็คือน้ำครับผมเพื่อเป็นการประหยัด hopper เนาะโอเค เราก็หาพื้นที่กันเราทำตรงนี้แหละ จากนั้นก็ให้เรานำบล็อกอะไรผมมาวางไปก่อนเนาะ เราจะวางสูงขึ้นไป5บล็อกผม1 2 3 4 5วางยาว5คูณ5ผมประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค นี่ผม5คูณ5แบบนี้เลยเนาะจากนั้นก็ วางให้มันเป็นหลังคาแบบนี้เนาะนี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นำโกเบอรี่ผมแปะไปก่อนนะครับผม อันนี้โตแล้วเหรอโอเคโตช่างมัน จากนั้นให้เราขุดตรงนี้ครับผมนับมาจากด้านบนหนึ่ง จากนั้นผมให้เราขุดบล็อกครับผมนับมาจากด้านบนหนึ่งด้านล่างจะเป็น2ขุดทิ้งไปเลยครับผม จากนั้นก็วาง piston ผมประมาณนี้เลย นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ผมจากนั้นก็ วางในส่วนของขอบเพื่อความสวยงามนะครับ หรือจะไม่วางก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็คือวางเฉยๆเพื่อความสวยงาม ล้วนๆเลย แล้วก็ขุดบล็อกด้านล่างขุดยาวไปเลยเนาะช่างมัน แล้วก็วางน้ำประมาณนี้เลยเนาะนี่ แล้วก็ให้เรานำกระจกมาครับผมกระจกอะไรก็ได้ ผมก็จะใช้กระจกสีขาวกัน โอเคก็ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็วางเป็นกรอบรอบๆเลยเนาะนี่ วางไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทำวงจร เมื่อวางเสร็จมันก็อยู่ประมาณนี้ผมจากนั้นก็ให้เราหาตรงกลางเนาะนี่ตรงกลาง วางตรงแบบไม่ใช่ตรงน้ำนะนี่วางตรงขึ้นมาน้ำนิดนึง ให้หน้าบูดมันหันเข้าด้านในครับผมนี่ ปึ๊บ นี่ครับผมหน้าบูดก็จะหันเข้าด้านในผมจากนั้นก็ วางบล็อกด้านหลังตรงนี้ผมวางไป วาง redstone torch แล้วก็วางบล็อกขึ้นด้านบนด้านนี้แล้วก็ วาง redstone torch ทีมันก็จะดับครับผมแล้วก็ต่อบล็อกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามด้วย redstone ประมาณนี้เลยนี่ มันก็ได้ลักษณะประมาณนี้ผมจากนั้นก็ วางกระจกปิดตรงนี้ไปเลยครับผมนี่ ตรงขอบนี้เนาะ โอเค นั้นมันเป็นช่องหนึ่งคูณหนึ่งก็พอเพื่อพอน้ำผ่านเฉยๆจากนั้นก็ ให้เรานำปุ่มมาครับผมนำปุ่มมาเนาะ แล้วก็วางเพื่อปิดน้ำไม่ให้มันไหลเกินนั่นเอง ประมาณนี้ผมจากนั้นก็ขุดหลุมแบบนี้วางกล่อง แล้วก็วาง hopper ผมเสร็จแล้วครับแค่นี้แหละ ก็ตกแต่งนิดหน่อยก็ได้นะแต่ผมไว้แค่นี้แหละจากนั้นก็ เผื่อแบบอยากเก็บเกี่ยวเองผมตัวนี้เราวางปุ่มใช่ไหมเราวางต่อมาลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยหรือถ้าเกิดใครแบบ มองว่ามันไม่สวยงามก็ทำแบบนี้ได้ครับผม ระวัง redstone dust มาด้านล่างสุดเลยเนาะแล้วก็วางยาวไปเลย นี่ครับผม แล้วก็วางตัดแบบนี้มันก็จะดับซึ่งเราไม่ต้องการแบบนี้นะครับผม เราต้องทำให้ด้านบนนี้ติดก่อนนะครับ ต้องติดเสมอนะ เราก็จะวางแบบนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ ต่อมาแบบนี้ผมแล้วก็วางบล็อกด้านล่างตรงนี้หนึ่งครับผมจากนั้นก็ ให้เราวาง redstone torch มาหันหน้าไปทางนี้แล้วก็ หันมานี้มันก็จะดับครับผมโอเคประมาณนี้เลย เมื่อเรากดปุ่มครับผม นี่กดปุ่มเมื่อถูกต้องมันควรจะขึ้นแบบนี้นะครับผมประมาณนั้นเลย แล้วก็นำบล็อกดินบล็อกอะไรมาปิดไว้นะครับผมเพื่อความสวยงามเนาะ โอเคมันก็จะดูแบบเรียบๆเหมือนแบบไม่มีใครทำอะไรตอนนี้ก็ สามารถแก้ไขทีหลังได้ครับนี่ มันก็ขุดมานิดนึงเพื่อความสวยงามเนาะ นี่ ถ้าเหมือนว่ามีแค่นี้แหละโอเคปุ่มก็ไม่ใช่ปุ่มหลอกนะครับผมสามารถกดเล่นได้นะครับโอเคปิดบล็อกไปเนียนดี จากนั้นก็รอไปแล้วผมเดี๋ยวผมจะลอง AFK ไปสัก10 นาทีแล้วกันแล้วเราจะมาดูผลกันว่าจะได้อะไรบ้าง ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันผมว่าจะได้อะไรบ้าง ไปเลย ก็ได้มาเยอะอยู่นะได้18อันเลยเนี่ยก็เยอะอยู่ ก็สำหรับฟาร์มนี้ผมก็เอาไว้สำหรับแบบไว้กินชั่วคราวผมสำหรับคนที่แบบขี้เกียจไปหาอาหารเนาะโดยเฉพาะเลย แบบอยู่ในถ้ำแล้วก็มาเจอแต่ว่าขี้เกียจอะไรประมาณนี้ ก็สามารถหา โกเบอรี่มาทำฟาร์มแบบนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรที่น้อยมากนะครับผม สำหรับผมนะ แล้วมันก็สามารถทำแบบ เยอะๆเยอะๆเพื่อที่จะได้จำนวนมากได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ